สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองห้า ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ตหนึ่งร้อย บนภาพรวมระยะยาวกันต่อให้จบนะคะ เมื่อวานนี้เราจบกันอยู่ที่ โอ เอส พี เนาะ วันนี้ก็มาต่อกันที่ปตท.หุ้นใหญ่อีกตัวค่ะ ราคายังเกาะอยู่โซนแนวรับ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ของเราอยู่นะ งบยังไม่อัปเดตแต่ว่าราคาก็คือลงมาแตะโซนแนวรับสำคัญของเราอีกรอบนึงแล้วนะคะ ยังไม่ไปไหนมาไหนค่ะ หลังจากในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยา สาม เดือนเนี่ย พยายามจะยกไฮให้ผ่านด่าน สามสิบสี่ บาท ขึ้นมาแตะ สามสิบหก บาท นิวไฮ อีกรอบหนึ่งให้ได้ แต่ยังไปไม่ได้ค่ะ เดือนตุลาเนี่ยไปไม่ถึงดวงดาว แล้วก็ลงมาแตะที่ สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ตอนนี้เดือนพฤศจิกาลงมาอีกรอบหนึ่งแล้ว สามสิบ บาท ห้าสิบ ค่ะ ยินดีต้อนรับถ้ารอบนี้หลุด ยี่สิบเก้า สามสิบ บาท โซนนี้ลงมาเมื่อไหร่ก็คือ ยี่สิบเจ็ด บาท โซนนี้ที่เขาเตือนเราว่าถ้ารอบนี้ฉันยกไฮไปไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะลงมาที่เดิม ยี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็ worst case ในช่วงวิกฤตโควิดก็คือ ยี่สิบ บาทต้นๆนะคะ เราก็รออยู่นะสำหรับหุ้นใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนสผ.ค่ะ หนึ่งร้อยหก บาท ตอนนี้ราคาก็ยังผ่านด่านแนวต้าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ บาท โซนนี้ขึ้นไปยังไม่ได้นะคะ แล้วก็โดนเทลงมาแล้วด้วยตั้งแต่ในเดือนกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกาตอนนี้ค่ะ ลงมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่ บาทถึง หนึ่งร้อยหก บาท หลุดแนวรับในระยะสั้นของเรา หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบ บาทลงมาแล้วนะคะ ทีนี้รอลุ้นค่ะ เข้าแก๊ปเรายินดีต้อนรับเลย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ต้นๆโซนนี้ หรือจะลงมาทำนิวโล แปดสิบ บาทโซนนี้ก็ได้นะ ยินดีมากๆค่ะ รออยู่สำหรับสผ.นะคะ สำหรับ จี ซี ค่ะ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ตัวนี้ก็เหมือนจะวิ่งต่อแต่ยังไปไม่ได้เหมือนกัน ทีนี้รอลุ้นค่ะ เดือนพฤศจิกาเนี่ยเขาลงมาย่ออยู่โซนที่เขาเคยแหย่ขามาในช่วงวิกฤตโควิด ยี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ ตอนนี้ก็ลงมาแล้ว ยี่สิบ บาท สิบ นะคะ เดือนนี้ถ้าย่อแค่นี้แล้วไปต่อที่เดิมแนวต้าน ยี่สิบแปด สามสิบ เพื่อยกไฮมาแตะโซนนี้ค่ะ สี่สิบ สี่สิบสอง บาทนะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวทำไฮได้แค่นี้ก็รอลุ้นค่ะ ที่เดิมก่อน สิบสี่ บาท หกสิบ โซนนี้แล้วก็ worst case ของเรายังมีอยู่ แปดถึงสิบ บาทต้นๆนะคะ สำหรับ จี ซี ค่ะ จับตาดูอยู่นะคะ ตลอดทั้งปีงบจะออกมาเป็นแบบไหน ส่วน คิว เอช ค่ะ หุ้นในกลุ่มอสังหาตัวนี้ รอลุ้นเหมือนกันนะคะ ว่าผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ปีนี้จะออกมาเป็นเช่นไร ยังไม่อัปเดตแต่ราคาหันหัวทิ่มลงมาเหมือนกัน ที่เราพูดบ่อยเหมือนกันนะคะ หุ้นในกลุ่มอสังหา อย่าง แอล เอช กับ คิว เอช เนี่ยก็คือใกล้แล้วนะ ใกล้จะหลุดแนวรับในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ลงมาแล้ว หนึ่งบาทยี่สิบ ค่ะ แต่ปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเดือนมิถุนาเนี่ยเขาแหย่ขามาแล้ว หลุดมาแล้วด้วย หนึ่งบาทสิบห้า สตางค์ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ ที่จะลงมาต้นรอบอีกครั้งหนึ่ง หกสิบ สตางค์โซนนี้ในช่วงวิกฤตปี สองพันแปด ค่ะ แต่ถ้า Best case นะเขาลงมาแค่นี้หนึ่งบาทสิบห้า หนึ่งบาทยี่สิบเนี่ยถ้าเขาจะไปต่อ next station ก็ต้องผ่านด่านหนึ่งบาทห้าสิบขึ้นไปให้ได้เพื่อมาแตะแนวต้านหนึ่งบาทแปดสิบนะคะสำหรับ คิว เอช ลงมานานลงมาลึกมากๆนะคะแล้วก็ส่วนหุ้นร่าของเราค่ะงบยังไม่ออกแต่ว่าราคาก็ขยับปรับขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วนะคะหลังจากในช่วงเดือนตุลาเนี่ยพยายามจะผ่านด่าน ยี่สิบแปด สามสิบ บาทขึ้นมาแตะ base case ในระยะสั้นเนาะสามสิบสี่ บาททรงนี้ให้ได้แต่ยังไปไม่ได้ค่ะแต่เดือนพฤศจิกาเนี่ยฮึดสู้นะเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวิ่งมาแตะที่ ยี่สิบเก้า บาทนิดๆได้แล้วถ้าผ่านไปได้นี่แหละค่ะ next station ก็คือ สามสิบสี่ บาททรงนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิมด้วยนะสังเกตดูแนวต้านสำคัญเหมือนกันนะคะตัวนี้ถ้าไปต่อก็มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นแต่ถ้าทำไฮได้แค่นี้ไปต่อไม่ไหวลงมาที่เดิมก่อน ยี่สิบสอง บาทโซนนี้แล้วก็ worst case ของเรา สิบแปดถึงยี่สิบ บาทยังรออยู่นะคะต้นรอบจริงๆนะคะสำหรับหุ้นราชในรอบนี้ค่ะแล้วก็ส่วน อาร์ ซี แอล ค่ะตัวนี้งบอัปเดตออกมาแล้วรายได้ลดลงเยอะเหมือนกันนะจากหลักหมื่นล้านถ้าเทียบกับไตรมาสที่สามปีที่แล้วเนี่ยเหลือ เก้าพันห้าร้อย ล้านแล้วก็ net profit เนี่ยก็ลดลงเยอะเช่นเดียวกันจาก สี่พัน ล้านเหลือ สองพันสามร้อย ล้านนะคะมาดูว่าทรงกราฟเขาเนี่ยจะไปต่อไหวไหมในรอบนี้ก็หลังจากในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาลงมาแหย่ขาถึง สิบแปดบาทยี่สิบ นะเนี่ยแหลมๆนี่คือแหย่ขาของเรานะคะไม่ได้เต็มแบบแท่งเทียนแบบเนื้อเทียนเท่าไหร่นะลงมาแล้วแล้วก็วิ่งขึ้นมาพยายามจะผ่านด่าน สามสิบ บาทต้นๆขึ้นไปให้ได้เพื่อยกไฮมาแตะทรงนี้เนี่ยสี่สิบ บาทโซนนี้แต่ยังมาไม่ถึงค่ะทุกคน สองสาม รอบแล้วพยายามจะวิ่งฮึดสู้รอบนี้ก็ไปไม่ได้ค่ะตั้งแต่สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยแย่ขาทำนิวโลในระยะสั้นลงมาเรื่อยๆเลยพฤศจิกาเนี่ยลงมาแตะยี่สิบสี่ บาทแล้วนะถ้าหลุดนี่ก็คือลงมาแตะโซนนี้ก่อน ยี่สิบสอง บาทแล้วก็ สิบแปด บาททรงนี้อย่าให้หลุดถ้าหลุดเนี่ยตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน สิบหก บาททรงนี้นะคะสำหรับ อาร์ ซี แอล ค่ะ สวัสดีค่ะยังบวกอยู่โซนนี้ก็ยังถือว่าขยับปรับขึ้นมาแตะโซนแนวต้านสำคัญที่เคยเป็นแนวรับเดิมเหมือนกันปี สองพันสิบแปด กับในช่วงปี สองพันสิบหก โซนประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด บาทค่ะ ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสวิ่งสวย next station แนวต้านถัดมา มาแตะทรงนี้ก่อน สี่สิบ บาท แล้วก็ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า บาทค่ะ ด่านวัดใจทรงนี้จะไปต่อไหม แต่ถ้ารอบนี้ทำไฮได้แค่นี้นะ สาม เดือนแล้วพยายามที่จะผ่านด่าน สามสิบ บาทขึ้นไปให้ได้ แต่ยังไปไม่ได้นะ อาจจะย่อนิดหน่อย ย่อมาอยู่โซนประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาท แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สามสิบ บาทต้นๆเพื่อยกไฮ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว ลงมาที่เดิมค่ะ สิบสี่บาทแปดสิบ ถึง สิบห้า บาท แล้วก็ ต้นรอบในช่วงที่เข้ามาในตลาดแรกๆ สิบ บาทต้นๆนะคะสำหรับสวัสด์แล้วก็ส่วน เอส ซี บี ค่ะ ตัวนี้งบยังไม่ออกแต่ว่าราคาเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนเทในระยะสั้นแต่ภาพรวมคือทำ new high นะ เดือนตุลาเนี่ยผ่านด่าน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเราขึ้นมาได้แล้วนะคะ next station ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาททรงนี้ แต่ทีเนี้ยรอลุ้นค่ะ ถ้างบออกมาแล้วราคาจบรอบแล้วก็อาจจะแผ่วลงมาพักเหนื่อยทรงนี้ก่อน หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่าให้หลุดถ้าหลุดเนี่ยตั้งต้นใหม่ที่เรารออยู่นะคะ ลงมาได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะย่อแค่นี้แล้วไปต่อที่เดิม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เพื่อยกไฮกลับตัวเป็นขาขึ้นต่อนะคะ เวลาหุ้นใหญ่วิ่งเนี่ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะ แล้วก็ส่วน เอส ซี ซี ค่ะ ดูซิงบอัปเดตออกมาหรือยัง งบยังไม่อัปเดตแต่ว่าราคานี้คือหลุดแนวรับ สองร้อย บาทเราลงมาแล้วนะคะทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทห้าสิบ ค่ะ เดือนพฤศจิกา นี่ไปต่อไม่ไหวนะคะ ทีนี้รอลุ้นค่ะ ถ้าทำโลมาแตะอยู่โซนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาททรงนี้แล้วหลุดมาแตะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะหลุดทำนิวโลมาแตะโซนประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาททรงนี้นะ เนี่ยอดีตในปี สองพันแปด ค่ะ ต้นรอบเป็นหุ้น Case Study ให้เราได้ดีมากๆว่าหุ้นใหญ่มีรอบลงมาได้ เขาก็วิ่งขึ้นมาได้เหมือนกัน วิ่งขึ้นมาได้ ฉันก็ลงมาได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ค่อยๆลงนะคะ นี่ลำใหญ่มากๆนะคะ สำหรับ เอส ซี ซี ค่ะ เหมือนจะวิ่งต่อแต่ยังไปไม่ได้เนาะ แสนสิริยังอยู่โซนนี้นะคะ แล้วก็ศุภาลัย สิบหก บาทค่ะทุกคน ยังไปต่อไม่ได้เหมือนกัน ตัวเนี้ยก็เหมือนจะทำนิวโลลงมาเรื่อยๆนะ ตั้งแต่ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ วิ่งมาได้แค่ ยี่สิบเอ็ด บาท แล้วก็หลุดทำนิวโลมาถึง สิบสี่บาทแปดสิบ และพยายามจะวิ่งแล้วไปไม่ได้ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เดือนมิถุนา สิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ทำนิวโลนะคะ แล้วรอบเนี้ยยังยกไฮไปไม่ได้ สอง เดือนพยายามจะวิ่งแล้วอ่ะ กันยากับตุลา แต่พฤศจิกาดันไม่ไปต่อนะคะ รอลุ้นค่ะ จะหลุดทรงนี้ลงมาหรือเปล่า สิบห้า บาทเนี่ย ถ้าหลุดที่เดิมทรงนี้นะคะ สิบสาม บาทค่ะ แล้วก็ worst case ของเรา สิบ สิบเอ็ด บาททรงนี้นะคะ สำหรับศุภาลัยจะลงมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เอส ที จี ที ยังอยู่กรอบล่างค่ะ ปล่อยไว้ก่อนละกัน แล้วก็ติดล้อ ยังอยู่กรอบบนนะ ตัวนี้ แล้วก็ส่วน Tisco ค่ะ ตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ยังไม่หลุดนะคะ ยังเกาะอยู่โซนนี้ที่เคยทำ new high เอาไว้ รอลุ้นค่ะ จะลงมาไหม ส่วน ที แอล ไอ สิบ บาท สิบ สตางค์ตัวนี้ก็ใกล้จะหลุดแนวรับ สิบ บาทของเราลงมาแล้ว พยายามจะวิ่งแล้ว แต่ยังไปไม่ได้ค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่ก็ยังให้ที่เดิมเนาะ เก้า บาทโซนนี้แล้วก็ตั้งต้นใหม่ หก บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ส่วน ที โอ พี ค่ะ ตัวนี้งบออกมาแล้ว แต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่ผ่านด่านนี้ขึ้นมาแตะแนวต้านที่ สี่สิบ สี่สิบสอง บาททรงนี้ของเราได้นะ รอบนี้ สาม เดือนแล้วที่พยายามจะยก high ไปให้ได้ แต่ยังไปไม่ได้ แต่สังเกตดูเขาไม่ได้หลุดทำ new low นะ เขายังแบบยก low ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดอยู่นะคะสำหรับ ที โอ พี ค่ะ ถ้าผ่านไปได้นี่มีโอกาสวิ่งสวยปิด job หกสิบ บาทต้นๆ โซนนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ จับตาดูอยู่ค่ะ ส่วน ที ที บี ค่ะ หนึ่งบาทแปดสิบสาม สตางค์รอลุ้นงบค่ะ ตัวนี้เหมือนจะหลุดแนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบ ของเราลงมานะ ถ้าหลุดมานี่ก็คือเข้า gap เรา หนึ่งบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์โซนนี้แนวรับสำคัญยังรออยู่นะคะ แล้วก็ส่วน ที ยู ค่ะ งบออกมาแล้วราคาก็บวกขึ้นมา ขยับแตะแนวต้านที่ สิบสาม บาทขึ้นมาได้แล้ว Next station ก็คืออีกครั้งหนึ่งค่ะ best case ในระยะสั้น สิบหก บาททรงนี้นะคะ เพื่อยก high มาปิด job ท้ายรอบ ยี่สิบ บาทต้นๆค่ะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว หลุดมาเมื่อไหร่ก็ยังให้ที่เดิมนะ สิบสอง บาท แล้วก็ สิบ บาทต้นๆก่อนละกันนะคะสำหรับ ที ยู ปิดท้ายหุ้นใหญ่ด้วย ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะ สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์ตัวนี้ยังไปต่อไม่ได้นะคะ นี่เรารอลุ้นอยู่ว่าถ้ารอบนี้ยก high มาไม่ถึง สามบาทแปดสิบ ถึง สี่ บาทอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะลงมาที่เดิมที่เขาแหย่ขามา สองบาทยี่สิบ แล้วก็ตั้งต้นใหม่เหมือนกันในช่วงปีปี สองพันยี่สิบ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ ปิดท้ายคลิปด้วย ดี อาร์ ที่ underlying กับตลาดหุ้นต่างประเทศค่ะ อย่าง Apple ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม แล้วก็ แปดสิบ กำลังจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะ รอลุ้นอยู่ค่ะ ถ้ารอบนี้ขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วจะกลับตัวเป็นขาลง มารับเราโซนประมาณ เจ็ด บาทต้นๆ อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เสียดายเหมือนกันนะสำหรับ Apple ตัวนี้นะคะ เราไม่ไม่ได้เข้าตัว ดี อาร์ แต่ว่าเราไปเข้าตัวแม่เขา แล้วก็เทคไปแล้วด้วยตัวแม่นี่คือวิ่งทะลุทะลวงแบบทำ new high สุดๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้แผ่วมานิดหน่อยค่ะ ยังเกาะอยู่ ถ้าหลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ก็ลงมาแตะแนวรับโซนประมาณ แปด บาทก่อน หลุด แปด บาทมาก็เข้า gap เรา เจ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็ เจ็ด บาทต้นๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลงมาปรับฐานให้เราหน่อย ใช่ว่าเขาไม่เคยลงมานะ เขาวิ่งมาถึงทรงเนี้ย แปด บาทปลายๆอ่ะ แล้วเขาก็ลงมาทดสอบระดับแนวรับที่โซนประมาณ หกบาทห้าสิบ ถึง เจ็ด บาท แล้วก็พุ่งต่อเนี่ยรอบที่สอง แปดบาทเก้าสิบ อีกครั้งหนึ่งแล้วท้ายรอบ แล้วก็ลงมาอีกครั้งหนึ่ง ลงมาแตะอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบ อ่ะ ทำนิวโลนะคะ แต่ว่าทรงเนี่ยเราให้เป็นแนวรับสำคัญ โซนประมาณ หกบาทห้าสิบ ถึง เจ็ด บาทต้นๆเนี่ย แล้วเขาก็ขยับปรับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยรอบที่สามแล้ว ยกไฮขึ้นมาด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้า บาทนิดๆค่ะสำหรับ Apple แปดสิบ นะคะ ทีนี้รอลุ้นอยู่ตัวแม่จะลงมาหรือเปล่าในรอบนี้ ส่วน เอ เอ็ม ดี แปดสิบ ค่ะ หลังจากที่บวกวิ่งขึ้นมาแรงตอนนี้ยังชะลออยู่นะ ลงมาพักเหนื่อยก่อนค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่ก็จะลงมาแตะแนวรับ หนึ่งบาทสามสิบ แล้วก็ตรงนี้ค่ะที่เขาขยับปรับฐานอยู่นะคะ เก้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาทต้นๆนะคะ ยังแผ่วอยู่นิดหน่อยค่ะ ส่วน Amazon ศูนย์หนึ่ หนึ่งศูนย์หกแปดศูนย์ หลังจากที่ตัวแม่วิ่งขึ้นมาเนี่ยตัว ดี อาร์ แปดสิบ ก็วิ่งขึ้นมาเหมือนกันนะ นี่วิ่งขึ้นมาแตะทำ new high อยู่ที่ สองบาทสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ลงมาพักเหนื่อยอยู่นิดหน่อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ด ถึง สอง บาทต้นๆ แนวต้านเดิม หลุดมาเมื่อไหร่ ลงมาที่เดิมก่อน หนึ่งบาทแปดสิบ นะคะสำหรับ Amazon แปดสิบ จะไปต่อหรือเปล่านะคะ แล้วก็ส่วน เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง หลัง เอ็กซ์ ดี ขึ้นตัวนี้ยังไปต่อไม่ได้นะคะ แล้วก็ส่วน บี เอ บี เอ ศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งสามสองสาม และก็ แปดสิบ รอลุ้นค่ะ จะหลุดมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า แนวรับทรงนี้ หกบาทห้าสิบ นะคะ ที่เคยเป็นแนวต้านเดิม หลุดมาเมื่อไหร่เข้าแก๊ปเราปรับฐานทรงนี้ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ลงมาได้เลย รออยู่นะคะ แล้วก็ตัวแม่ก็รอลุ้นเหมือนกัน ส่วน บี เอ ซี ศูนย์สาม ค่ะ Bank of America นะคะ ตัวนี้ก็ยังบวกขึ้นมาอยู่หลังจากตัวแม่วิ่งมาแตะ ห้าสิบสี่ ยู เอส ดี เนาะ ตอนนี้ก็ยังปริ่มปริมห้าสิบสอง ห้าสิบสาม อยู่นะคะ รอลุ้นตัวแม่ค่ะ จะไปต่อไหวไหม ตัวนี้เราก็จับตาดูอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วน แคท แอล ค่ะ ยังชะลออยู่ ยังไม่ไปไหนมาไหนนะคะ ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านด่าน ห้าบาทห้าสิบ ขึ้นมาแตะทรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะลงมาพักทรงนี้ก่อน สี่บาทแปดสิบ ถึง ห้าบาท แล้วก็ปรับฐานอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน สามบาทแปดสิบ ถึง สี่บาทต้นๆนะคะ รวมถึง แคท แอล สองสามแปดศูนย์ ด้วยค่ะ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ที่อันตรายยิ่งกับตลาดหุ้นจีนยังอยู่กรอบบนนะคะ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ส่วน Google เนี่ยก็ยังแรงอยู่นะ เนี่ยตัวนี้คือทำ New High แบบทะลุทะลวงจริง ตัวแม่ก็วิ่งขึ้นมาสวยเหมือนกันนะคะ ทำ New High มาถึง สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์อ่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่กรอบบนนะ ถึงแม้ว่าจะโดนเทนะคะ ตรงนี้แนวรับสำคัญเราให้อยู่ที่ สี่ บาทค่ะสำหรับ Google แปดสิบ นะคะ แล้วก็ส่วน เค โอ ค่ะ วิ่งขึ้นมาอีกรอบนึงแล้ว ตัวแม่ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบ ยู เอส ดี อยู่นะคะ แนวต้านทรงนี้จะย่อเพื่อไปต่อไหม Next Station ยังให้ที่เดิม สองบาทสามสิบแปด สตางค์ถึง สองบาทสี่สิบ ทรงนี้นะคะ ถ้าไปต่อไม่ไหวลงมาได้เลยค่ะ เข้าแก็ปเราทรงนี้ สอง บาทต้นๆนะคะ แล้วก็ส่วน แอล วี เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้ยังเกาะอยู่โซนแนวต้านที่ สิบสี่ บาท ยังยกไฮไปไม่ได้ แล้วก็เมตาค่ะ เมตา ศูนย์หนึ่งศูนย์หกแปดศูนย์ ตัวนี้ลงมาเรื่อยๆเลยนะทุกคน อย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยลงมาแตะถึง สองบาทสี่สิบแปด สตางค์นะ ทีนี้ถ้ารอบนี้หลุดมาก็คือ สองบาทสี่สิบ ตั้งต้นใหม่เข้าแก๊ปเราเหมือนกัน สอง บาทต้นๆ ทรงนี้ลงมาได้เลย ยินดีต้อนรับสำหรับเมตาในช่วงนี้ที่เจอข่าวอยู่นะคะ ตัวอื่นยังวิ่งสวยนะ แต่เมตานี้คือโดนเทส่วนกระแสเพื่อนลงมาค่ะ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ก็ยังชะลออยู่นะคะ โดนเทนิดหน่อย ส่วน NVIDIA ก็ลงมาเหมือนกันนะ ตัวนี้ลงมารับเราแต่ว่าตัว ดี อาร์ เนี่ยไม่ได้ลงเยอะเลย ลงมาแค่ สามสิบ บาท แค่นี้เอง แต่ตัวแม่คือหลุด สองร้อย ยู เอส ดี ลงมาแตะถึง ร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบสาม ยู เอส ดี นะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ปิด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดี ได้นะ แล้วก็ส่วน Oracle ดี อาร์ สอง ตัวนี้เราจับตาดูอยู่ว่าเขาจะหลุดมาอีกหรือเปล่า เรารออยู่นะคะ รอตัวแม่ด้วยจะหลุดลงมาแต่ สองร้อย ยู เอส ดี แนวรับหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ตอนวิ่งวิ่งมาแต่ถึงทรงนี้แล้วก็โดนเทลงมาเรื่อยๆเลย รออยู่ค่ะ รอเป็น ดี อาร์ ต้นรอบของเรานะคะ แล้วก็อีกตัวที่ยังอยู่กรอบล่างก็คือ Starbucks ค่ะ เอ็กซ์ ดี จะขึ้น สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ราคาขยับปรับขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ฮึดสู้รอบที่สาม ถ้ารอบนี้ผ่านไปได้ก็ไม่แน่เหมือนกัน นี่ค่ะ Next Station หนึ่งบาทห้าสิบ ทรงนี้เพื่อยกไฮมาปิดจ็อบขึ้นมาได้เลยนะ เรายินดีค่ะ เพราะว่าเขาลงมาต้นรอบสามรอบแล้ว ทีนี้ถ้าไปต่อไม่ไหวเนี่ย อย่าให้หลุดนะ ถ้าหลุดนี่คือ หนึ่ง บาทต้นๆ ทรงนี้ New Low ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ สำหรับ Starbucks แปดสิบ นะคะ เอส เอ หนึ่งเก้า ค่อยๆขยับปรับลงมาแล้วค่ะ รออยู่นะคะ รอบนี้จะหลุด สิบหก บาทลงมาแตะแนวรับที่ สิบห้า บาทหรือเปล่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ชะลอนิดหน่อยนะ แล้วก็ Tesla ค่ะ ตอนนี้ก็ยังแผ่วนิดหน่อย โดนเทเหมือนกับเพื่อนๆไปนิดนึงนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แย่ขามาอยู่ที่ สองบาทแปดสิบสอง สตางค์ แต่ก็ยังอยู่กรอบบน นี่ เห็นไหมคะ สังเกตดู ถ้าไม่หลุดเนี่ย ก็มีโอกาสวิ่งสวยเหมือนกันนะ ถ้าตัวแม่เขายังวิ่งต่อนะคะ Uniqlo ค่ะ และแล้วเขาก็วิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านที่ สิบสอง บาทเราได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน Next Station ถ้าไปต่อก็คือ สิบสาม บาททรงนี้นะ สำหรับ Uniqlo แปดสิบ นะคะ ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Xiaomi แปดสิบ ค่ะ ลงมาแล้วนะคะ ตัวนี้ถ้าใครจำได้ตอนวิ่ง วิ่งมาถึงทรงนี้เลย ยี่สิบ กว่าบาท ตอนนี้แผ่วมาแล้ว ใกล้จะหลุดแนวรับที่ สิบหก บาททรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ตหนึ่งร้อยในระยะสั้นกันต่อค่ะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ